ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับ พบกับ Forex อีกครั้งหนึ่งนะครับ EP นี้เป็น EP ที่ 16 ครับเพื่อนๆครับ ก่อนที่จะไป เกี่ยวกับเรื่องการ ปรับปรุงโปรแกรม MT4 ให้มันลื่นไหล แล้วก็การนำ EA ไปรันบนเซิร์ฟเวอร์ครับ EP นี้ขอแทรกนะครับแทรกนำเสนอ EA อีก 2 ตัวนะครับ ซึ่ง ไม่เคยนำเสนอเลยนะครับ คือ EA Ultimate Two Way นะครับ EA Profit Two Way นะครับ นี้ทั้งสองตัว EA ทั้งสองตัวนี้นะครับ ก็คือเป็น EA ที่ออกออเดอร์ทั้ง Buy และ Sell พร้อมกันนะครับ เลยจะขออนุญาตเพื่อนๆสมาชิก ขออนุญาตอธิบายก่อนนะครับ เพราะว่ามีสมาชิกหลายท่านสอบถามมา ยังไม่อธิบาย EA 2 ตัวนี้เลยนะครับ วันนี้ก็ขออธิบาย 2 ตัวพร้อมกันเลยนะครับ เพราะว่าเรียกว่าเป็น EA ฝาแฝดก็ว่าได้นะครับ เรามาดูการทำงานก่อนนะครับ นี้ผมรัน Every อยู่ครับ EA จะเปิดออเดอร์นะครับออเดอร์ buy sell พร้อมกันนะครับ แล้วก็อาศัยหลักนะครับ อาศัยหลักก็คือ มีระบบ trailing นะครับ มีระบบ gap วางระยะ gap ออเดอร์นะครับ ก็แบ่งแยกกันปิดนะครับ buy และ sell แบ่งแยกกันปิดนะครับ เมื่อได้กำไร โดยจะมีการ หัวใจสำคัญก็คือจะมีออเดอร์ buy นะครับ เป็นการ ถ่วงดุลนะครับ ก็คือสามารถ กำไรนะครับ ให้ ยาวๆนะครับ เพื่อรักษาดุลว่าเมื่อ EA ผิดทางนะครับ EA ส่วนหนึ่งก็ ครับเมื่อทำกำไรได้นะครับ แล้วก็ จะปิดฝั่งหนึ่งนะครับขึ้น ไปทางขึ้นนะครับ sell ก็ทำงานนะครับ sell ก็จะมีระบบ trailing นะครับ มีระบบ profit มีระบบ profit ด้วยนะครับ ส่วนขา buy นั้นก็จะทำกำไรไปเรื่อยๆนะครับ นี่คือลักษณะการทำงานของEA Ultimate Way นะครับ ก็คือเปิดเริ่มต้นออเดอร์ทั้ง buy และ sell พร้อมกันนะครับ เรามาดูค่าข้างในนะครับ อันนี้คือลักษณะ กราฟเบื้องต้นนะครับ ก็ การวัดประสิทธิภาพนะครับ ก็เหมือนเดิมครับเพื่อนๆครับ ก็คือ swing high swing low นะครับ อันนี้ 2,700 นะครับ ถ้า 2,700 นี้ สามารถทำได้ก็แสดงว่า 2,700 จุดครับ ก็แสดงว่า EA ก็สามารถ ทำงานได้นะครับ ถือว่าเป็นการตั้งค่าที่เหมาะสมแล้วนะครับ เรามาหยุดครับ หยุดแล้วมาดู maximum drawdown เบื้องต้นนะครับ อันนี้ผมรันที่ Everything นะครับ time frame 1 ชั่วโมง space 5 นะครับ คือจะอ้างอิง space ที่ใกล้เคียงกับบัญชี zero ให้มากที่สุดนะครับเอาผมขออนุญาตหยุดนะครับ ขออนุญาตหยุดเลย เรามาดูรายงานครับผม เรามาดูรายงานนะครับ ก็เบื้องต้นนะครับ อันนี้รันมาได้ เท่าไหร่นะครับ วันที่ 12 เดือน 3 ถึงวันที่ 18 เดือน 4 ประมาณ1 เดือนกว่าๆครับ 1 เดือนนิดหน่อย 1 เดือน 6 วันนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ประมาณ 1 เดือน 6 วันแล้วเรามาดูรายงานครับ กำไรไปที่ 161 เหรียญครับ ดาว 1.67% นะครับ 1.67% นะครับ รันคู่ EU นะครับ คราวนี้เรามาดูค่าครับเพื่อนๆครับ มาดูค่านะครับ มาดูค่าภายในนะครับ EA นี้เป็น EA ที่ออก buy sell พร้อมกันนะครับ ค่าอื่นๆนะครับ ก็เป็นโมเดลของ Forex EA นะครับ ส่วนมากก็จะใส่ค่าที่เป็น concept นะครับ ของ Forex EA ไว้แล้วนะครับ เพื่อนๆก็ลอง ค่าดู test ดูนะครับสำหรับค่าอื่นๆ สำหรับค่าเฉพาะ EA ตัวนี้นะครับ จะมีMM lot ตัวนี้นะครับ MM lot ไว้ default หมายความว่าเราจะให้มันเทรดระบบอัตโนมัตินะครับ อัตโนมัติก็คือ ตรงนี้ครับเพื่อนๆครับ ตรงที่ lot 0.02 ตัวนี้นะครับ 0.22 ตัวนี้ ก็คือ EA จะเริ่มต้นที่ 0.02 นะครับ ล็อตต่อไปก็จะเป็น multiple นะครับ multiple lot ก็คือ เริ่มมี multiple อยู่ 3 ระดับนะครับ 1.4 2.0 2 2.4 นะครับเป็น multiple 3 ระดับนะครับ หากเราติ๊กเป็น true นะครับหากเราติ๊กเป็น true EA ก็จะมาใช้ถ้าเราติ๊กเป็น true อย่างนี้นะครับ EA ก็จะมาใช้ฟังก์ชันตัวนี้ครับเพื่อนๆครับ ฟังก์ชัน step ตัวนี้นะครับ step number one first step นี้นะครับ ถ้าติ๊กเป็น true นะครับ ก็มาใช้ค่า gap ค่า gap นี้ใช้ทั้ง อัตโนมัติและ true นะครับ แต่ถ้าติ๊กเป็น true ค่าหลอตนะครับ ค่าหลอตก็จะมาใช้หลอตที่อยู่ ในบริเวณนี้นะครับ คือเป็น ออเดอร์แรกจะเป็น 0.02 0.04 0.07 นะครับ ก็คือเป็นหลอตที่เราตั้งไว้อยู่พร้อมกับ ค่า gap ค่า step ตัวนี้นะครับ คือใช้ค่าล็อตตัวนี้ถ้าเราติ๊ก ตรงนี้เป็น true นะครับ ถ้าเราติ๊กเป็น false ก็จะเป็น lot auto ใช้ multiple 3ระดับตัวนี้คูณแค่นั้นเองครับเพื่อนๆครับ ทีนี้มาดู step ครับ step นะครับ มาดู number one first step ตัวนี้นะครับ มี180 1 0.2 ตัวนี้นะครับ 0.2 นี้จะไปใช้ ตรงที่เราติ๊กข้างบนเป็น true ใช่ไหมครับส่วน step นี้ เริ่มต้นที่181 อย่างนี้หมายความว่า ออก การแก้ไม้ก็จะเป็น180แค่1นะครับ ต่อไป หมายเลข2 step หมายเลข2 200ก็ออกแค่1มาดู step หมายเลข4มาเป็นเลข2นี้นะครับ หมายความว่า ออเดอร์ที่3และออเดอร์ที่4จะออกค่า gap เพียง140อย่างนี้นะครับ นี่คือ concept ในการทำ step ให้กับ EA ตัวนี้นะครับ หลักการ คล้ายๆกับ EA ตัวต่อไปครับคือ EA Profit Way นะครับ เดี๋ยวมันแตกต่างกันยังไงเดี๋ยวผมจะ นำเสนอต่อไปนะครับ ส่วนค่าอื่นๆก็ ไม่มีอะไรครับเพื่อนๆครับ ก็ สไตล์เดิมครับ อย่าง Profit นี่ก็ ถ้าออเดอร์น้อยก็ Profit น้อยนะครับ ถ้าออเดอร์มาก Profit ก็ เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็คือถ้าออกไม้มาก กำไรก็น่าจะมากนะครับ ตาม concept ของ Forex EA นะครับ อันนี้ก็คือค่าเบื้องต้นของ Profit Way นะครับ ก็ ว่าใช้ได้ครับเพื่อนๆครับ อันนี้ผม run เพื่อให้ดูคร่าวๆนะครับ เพราะว่ามี2ตัวนะครับ คราวนี้มาดูอีกหนึ่งนะครับ ที่เป็นคู่แฝดกัน จะ run แบบเดิมนะครับ เพื่อนๆครับ run แบบเดิมนะครับ อ๋อยังไม่เดี๋ยวนะครับ ชื่อว่า Profit Way นะครับ สองทาง speed 5เหมือนเดิมนะครับ เพื่อนๆครับ ขอ run เลยนะครับ เดี๋ยว run ให้ดูก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปดูค่านะครับ นิดหนึ่งนะครับ ผมจะขอ run ไม่นานนะครับ เพื่อนๆครับ ขอข้ามไปเลยเนาะ ครับเพื่อดูกราฟนะครับ ครับในช่วงที่รอครับเพื่อนๆครับ กับผมก็ มีเรื่องมาเล่าให้ฟังครับ เนื่องจากด้วย ตัวกับผมเองนี่ชอบพัฒนาและชอบศึกษา EA นะครับ พยายามหา EA ในอินเทอร์เน็ตนะครับ ซึ่ง มีหลาย ๆ เว็บไซต์นะครับที่ โปรโมทแล้วก็แจกนะครับฟรีกันนะครับ ผมก็พยายามที่จะ ศึกษาหาไอเดียดีๆนะครับ แล้วก็ไป บางครั้งก็ไปเจอ นะครับ เว็บบางเว็บที่แจกนะครับไม่ได้แจก EA มาให้เพื่อนๆทดสอบ ตัวนี้ก็ฝากเพื่อนๆระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับ บางครั้ง การโฆษณาชวนเชื่อที่เกินจริงนะครับ การโฆษณาชวนเชื่อที่เกินจริง เช่น EA ขั้นเทพ EA ดีที่สุดนะครับ ที่สุดประเทศไทยอะไรเงี้ยนะครับ หรือ EA ที่ อะไรล่ะ ให้เพื่อนๆสมัครนะครับ โดยที่เพื่อนๆก็ไม่มีโอกาสทดสอบนี้นะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับว่าให้ใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะครับ ก็ผมเองไม่ได้หมายความว่า EA ของผู้อื่นไม่ดีอะไรนะครับ ผู้พัฒนาเองก็พยายามที่จะชื่นชมนะครับ ผู้พัฒนา EA ที่ดีๆนะครับ มีไอเดียดีๆนี่ผู้พัฒนาชมมากนะครับ เพราะว่า กว่าที่จะเป็น EA แต่ละตัวนี้แต่ละท่านนะครับ พยายามวางแนวคิดวางกรอบแนวคิดนะครับ พยายามพัฒนามาเรื่อยๆ ก็ผมก็เป็นคนคนหนึ่งนะครับ ที่ขอชื่นชมผู้พัฒนา EA นะครับ แต่ถ้าแจกจริงทำกำไรได้จริงครับ โอเคครับเพื่อนๆครับ ก็สามารถใช้ EA ที่เพื่อนๆไปหามาได้นะครับ เพื่อนๆถ้าเพื่อนๆยังไม่เคยใช้ยังไม่เคย backtest ยังไม่เคยทดสอบแล้วเพื่อนๆไปสมัครอย่างนี้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆให้ ความระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับ ครับเพื่อนๆครับก็มาดู ลักษณะการทำงานก่อนนะครับ ก็คล้ายๆเดิมนะครับ ก็คล้ายๆกับ EA Ultimate Two Way นะครับ คือจะเปิดทั้ง buy ทั้ง sell พร้อมกันนะครับ เปิดทั้ง buy ทั้ง sell พร้อมกัน ออเดอร์ถ้าไปทาง buy นะครับ ออเดอร์ที่เป็น sell นะครับ ก็จะถูกมันจะมีบางออเดอร์ที่ pending ทำงานก็คือพยายามรักษากำไรเอาไว้นะครับ เพื่อไม่ให้ ยังไงครับ ไม่ให้เสียเที่ยวอะไรเงี้ยนะครับ รอไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะปิดนะครับ พอปิดทั้งหมดนะครับ EA ก็จะเปิดใหม่ทั้ง buy ทั้ง sell นะครับ ทำลักษณะเช่นนี้ไปเรื่อยๆนะครับทำลักษณะเช่นนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ก็เห็นว่า ใช้ได้ครับเพื่อนๆครับอันนี้เทรนขาขึ้นนะครับเป็นเทรนขาขึ้น แต่ก็ยังสามารถ ปิดกำไรได้เนาะ ยังสามารถปิดกำไรได้นะครับ ก็มีระบบ trailing ช่วยครับมีระบบ Profit ช่วย อีกทางหนึ่งนะครับ ก็คือทางผู้พัฒนาเองพยายามใช้ทุกระบบนะครับที่จะทำให้ EA นี่สามารถทำกำไรได้ดีที่สุดนะครับทำกำไรได้ดีที่สุด ถึงแม้จะโดนลาก ไหลนะครับก็คือการดู swing high swing low ใช่ไหมครับเพื่อนๆครับ เพื่อนวัดนะครับระยะ swing high swing low นะครับ เส้นลากยาว ผมลองวัดนะครับ ยาวจากนี้ถึงนี่ อยู่ประมาณเท่าไหร่ครับ 2,700 อะไรเงี้ยนะครับ อันนี้คือหลักการ ดีนะครับสำหรับผู้ที่จะ ตั้ง ค่า EA นะครับให้วัด swing high swing low ตลอดนะครับ พยายามเน้นเรื่องนี้ตลอดนะครับ ไม่ใช่ว่าเพื่อนๆได้ไปแล้วก็ ใช้เลยอย่างนี้นะครับผู้พัฒนาไม่เห็นด้วยนะครับไม่เห็นด้วยนะครับ ครับนี้มาดูค่าข้างในครับมาดูข้างในขอหยุดนะครับ หรือยังครับเดี๋ยวรอให้ปิดนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวค่า maximum drawdown จะ เดี๋ยวกลางคัน maximum drawdown อาจจะนะครับ อาจจะสูง <laughs> ขอบคุณครับเพื่อนๆครับ นี่แหละครับการ backtest นะครับผู้พัฒนาบางทีก็ อยากทดสอบอะไรที่มันเร็วๆนะครับก็อาจจะใช้ control point บ้างนะครับ แต่จริงๆแล้วผู้ใช้นะครับจะต้องไป จากได้ EA ไปแล้วนะครับก็ควรใช้ควรไป backtest ก่อนนะครับ backtest ว่า ปรับค่าจริงไหมโอเคครับปิดแล้วครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวขอหยุดเลยนะครับ เรามาดู maximum drawdown นะครับดูรายงานผลนะครับ รันใช้เวลานะครับดูใช้เวลาก่อนนะครับ เดิมครับใช้เวลาวันที่11เดือน3ถึงวันที่25โอ้อันนี้อยู่ประมาณ10กว่าวัน20กว่าวัน นะครับ11 15ก็13วัน14วันนะครับ14วันนะครับก็ดูรายงานผลครับ ทำกำไรไปได้363ครับ maximum drawdown 1.79ครับเพื่อนๆครับ maximum drawdown 1.79 13วันครับเพื่อนๆครับ13วันนะครับ อันนี้ก็ฝากเพื่อนๆไปรันทดสอบยาวๆได้นะครับผม ขออนุญาตมีเวลาจำกัดครับเพื่อนๆครับ ดูค่าครับดูค่าครับเพื่อนๆครับ อย่างอื่นเมนูอื่นๆคล้ายๆเดิมครับ ค่าตรงนี้นะครับ EA Profit 2 Way เป็น EA ที่คล้ายๆว่าเลียนแบบมาจาก EA Follow 10 นะครับ ก็คือแบ่ง gap ออกเป็น แบ่ง gap step นะครับ ออกเป็นทั้ง buy ทั้ง sell นะครับ buy ก็ คูณ step lot 3ระดับ sell ก็คูณ step lot multiple step lot 3ระดับ เพื่อนๆจะบวกนะครับ จะบวกก็ให้ใส่ตรง plus lot นี้นะครับ เท่าไหร่ก็ใส่ไปนะครับ ส่วน multiple ให้ใส่เลข1ให้หมด ตัวนี้ก็จะเป็นระบบ plus lot นะครับ เพื่อนๆใช้ หลอดคงที่นะครับ อันนี้ก็เป็น0อันนี้ก็เป็น1ทั้งหมด ก็จะเป็นหลอดคงที่นะครับ เวลาแก้ไม้ก็จะเป็นหลอดคงที่ ก็เท่านั้นเองครับ เพื่อนๆสามารถปรับ step ได้ทั้งหมดนะครับ ออเดอร์นี่จะเป็นอิสระเหมือน EA Follow 10 เลยนะครับเป็นอิสระจากกันนะครับ ก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไป ก็ นะครับ สมาชิกท่านใดที่มีความสนใจนะครับ อยากจะใช้ EA ของ Forex นะครับ ก็ให้เพื่อนๆรันทดสอบไม่ต้องเชื่อครับเพื่อนๆไม่ต้องเชื่อคำโฆษณาชวนเชื่อใดๆนะครับ ของ EA สามารถเข้าไปโหลดแล้วก็ไปทดสอบก่อนนะครับ ยังไม่ต้องสมัครนะครับเพื่อนๆครับ ให้เพื่อนๆพึงพอใจที่จะใช้จริงๆนะครับ แล้วทดสอบแล้วว่า เห็นว่า EA Pop Forex เนี่ย เป็น EA ที่น่าสนใจ สามารถทำกำไรได้จริงนะครับ ก็นำไปทดสอบแล้วก็ สมัครขอใช้นะครับ ตามลิงก์ที่แนบไป คลิปนะครับ อยู่ใต้คลิปทุกคลิป หรือเพื่อนๆสมาชิกเอาสมาชิก ท่านใดที่มีข้อแนะนำข้อเสนอแนะอยากให้ปรับค่า default อะไรเพิ่มเติมนะครับ ผู้พัฒนาก็ยินดีน้อมรับนะครับ คำชี้แนะคำชี้นำต่างๆนะครับ ฝากเพื่อนๆว่าการเทรด forex นั้น คือการใช้เงินทำงานนะครับ นั้นต้องมีความเสี่ยง ดังนั้น จึงมีความเสี่ยงนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็อยากให้เพื่อนๆใช้หลัก MM ที่อยู่ใน EA นะครับ ไปปรับใช้ แล้วก็ไปเป็นแนวคิดในการเทรด EA ให้ประสบความสำเร็จนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ผมก็ขอตัวนี้ครับ คลิปหน้าเราเจอกันในการปรับ โปรแกรม MT4 นะครับ ให้ลื่นไหลแล้วก็การนำEA ไปรันบนเซิร์ฟเวอร์นะครับ ว่ารัน นำ โปรแกรมบนเซิร์ฟเวอร์อย่างไรอะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะแนะนำใน EP ถัดไปครับ EP นี้ก็ฝากเพื่อนๆช่วยโปรโมทช่วยเชียร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจหรือกดไลค์ ให้ จะทำพัฒนา EA ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจในการพัฒนา EA ตัวต่อๆไป แล้วก็ปรับปรุงให้ มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นนะครับ ก็วันนี้ก็ขอจบเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม